ทีนี้พูดถึงเรื่องของ คุณสุทินก็ต้องพูดถึงเรื่องการเกณฑ์ทหารนะและเกณฑ์ทหารเนี่ยต้องบอกอีกมุมหนึ่งอยู่ๆรวมไทยสร้างชาติ
อืม เออ
ไม่เคยหาเสียงแนวนี้เลยนะ
ใช่
ก็มาบอกหนุนยกเลิกเกณฑ์ทหารฮะ
ค่ะ
และไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวคุยเกณฑ์ทหารเพราะว่ารวมไทยสร้างชาติดูพลังงานหลายท่านถามค่าไฟอ่ะค่าน้ำมันน่ะ
อืม
มันแพงเหลือเกินตอนนี้มันจะลดลงมาหน่อยได้หรือเปล่านะ
อ้าวก็นายกเขาบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวรอประชุมครม.นัดแรกไง
ฮะ
เออยังไม่ถึงเลย
โอ้โห นี่คือแล้วจะยังไงเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะไปดูนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติกันหน่อยนะคะคือเขาก็ขานรับนโยบายของคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเหมือนกันนะในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันใช่ไหมล่าสุดปรากฏว่าคุณอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์นะคะโฆษกของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ฮะ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยหนุนสุดตัวเลยนะเรื่องของนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารเปลี่ยนเป็นสมัครใจแล้วก็อยากจะให้เพิ่มสวัสดิการให้ดึงดูดมากยิ่งขึ้นนะคะโดยคุณอัครเดชบอกแบบนี้ค่ะว่าอันนี้เนี่ยก็ถือเป็นนโยบายของรัฐบาลที่พรรครวมไทยสร้างชาติให้การสนับสนุนนะเรื่องของการปรับลดการเกณฑ์ทหารไปจนถึงยกเลิกการเกณฑ์ทหารไปเลยในอนาคตยกเลิกไปเลยได้ยิ่งดีซึ่งเมื่อปรับลดการเกณฑ์ทหารแล้วก็จะต้องมีการเพิ่มสวัสดิการของทหารเกณฑ์ให้มีสวัสดิการที่ดีขึ้นเพื่อจูงใจคนที่จะเข้ามาสมัครเป็นทหารเกณฑ์มากยิ่งขึ้น
ฮะ โอ้โหอ่ะ
แคนดิเดตคนเก่าของพรรครวมไทยสร้างชาติใครนะ
ครับ
บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ท่านก็เป็นทหารนะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครับ แล้วรอบนี้เนี่ยรวมไทยสร้างชาติในมุมจะไปทางไหนบ้างรวมไปถึง ที่กำกับดูแลนะครับอย่างพลังงานเนี่ย ประชาชนจะลดค่าครองชีพได้แบบปุบปับเลยจริงไหมนะครับเดี๋ยวคุยกับท่านโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติสสอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สายน่าจะตัดพอดีเป๊ะเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอคุยกันนะครับเพราะว่าก็ต้องถามว่ารวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
<coughs> ไม่ได้เคยหาเสียงเรื่องของการลดขนาดกองทัพหรือว่าจะทั้งปฏิรูปจะปรับโครงสร้างก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้
ไม่มีนโยบายเกี่ยวกับกองทัพเลย
แต่ตอนนี้สนับสนุนเพราะว่านี่เป็นนโยบายรัฐบาลหรือจะมีเหตุผลอะไรที่รวมไทยสร้างชาติ กลับทิศกลับทางกลับมาสนับสนุนเรื่องนี้รวมไปถึงอย่างที่บอกไปเรื่องพลังงานหลายคนบ่นนะโอ้โหนี่
ค่ะ โอ้โหค่าไฟแพงค่าน้ำมันก็แพงค่าพลังงานค่าก๊าซธรรมชาติก็แพง
แล้ว ถ้าจะลดลงมามันจะไปลดจากตรงไหนจากยังไงบ้างนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติครับสวัสดีครับ
ส่วนไหนได้
ครับสวัสดีครับคุณแอลคุณอ๋องครับท่านผู้ฟังครับผมอัครเดช
ครับ
วงษ์พิทักษ์โรจน์ครับโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ค่ะ
ครับ
ทำไมจู่ๆถึงออกมาบอกว่าโอ้โหสนับสนุนเลยนะเรื่องของการลดการเกณฑ์ทหารหรือว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหารไปได้เลยยิ่งดีทั้งที่ก่อนหน้านี้รวมไทยสร้างชาติเองก็ไม่เคยมีนโยบายลักษณะนี้ออกมาก่อนนะคะ
ครับมีครับเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนชี้แจงนิดนึงนะครับ
อ่า
ครับ
ค่ะ
คือนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติที่เรารณรงค์หาเสียงเนี่ยนะครับเรามีนโยบายในการ ยกเลิกการเกณฑ์ทหารอยู่แล้วแต่เราค่อยๆปรับ
ฮะ
อืม
สัดส่วนนะครับ
อ๋อ
ที่เราขึ้นเวทีนะครับในหลายๆเวทีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันนี้อย่างที่เป็นรองโฆษกพรรคอย่างคุณลอรี่ขึ้นเวทีนะครับที่ไปดีเบตตามเวทีต่างๆนะครับเราก็เสนอในอัตราส่วนแรกคือ
ฮะ
70-30 ก่อน
อืม
นะครับในระยะแรกก็คือหมายความว่าเป็นการสมัครใจใน70แล้วเราก็เกณฑ์30นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้ากองทัพมีความพร้อมเราก็สามารถทำได้
ครับ
100% เลยก็ทำนะครับวิธีการทำเนี่ยเราก็ใช้วิธีการสร้างแรงจูงใจด้วยการเพิ่มสวัสดิการให้กับทหารเกณฑ์นะครับ
อืม ครับ
อย่างเช่นของการเพิ่มเงินเดือนนะครับเพื่อจูงใจให้มาเป็นนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการอาสานะครับที่จะมาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยสัดส่วนแตกต่างกันไปแต่ก็มีในทุกพื้นที่ที่สมัครใจมาเป็น ฉะนั้นถ้าเราเพิ่มแรงจูงใจเนี่ยมันสมมุติว่าบางพื้นที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรารับ400อย่างผมอยู่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สมมุติว่าที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเนี่ยเคย ปีนึงเนี่ยเราเกณฑ์ไปเนี่ย400นะครับ400นายแต่ว่ามีคนมาสมัครเนี่ย200นายเราก็จับฉลาก นะครับใบเหลือง ใบดำใบแดงเนี่ยอีก 200นาย
ฮะ
อืม
แต่ถ้าเราเพิ่มแรงจูงใจนะครับให้ คนบ้านโป่งเนี่ย เยาวชนบ้านโป่งที่จะเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเราก็เพิ่มเงินเดือนเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับเพิ่มสวัสดิการจบแล้วไม่ต้องไปสอบใบสิบเลยนะครับคนไหนที่มีความประพฤติดีนะได้รับการประเมินดีก็บรรจุเป็นนายสิบไปเลยนะครับเป็น
อืม ครับ
อืม
บรรจุเป็นแค่การทหารไปเลยเนี่ยเราให้สิทธิพิเศษพวกเนี้ยเราก็เพิ่มสวัสดิการเข้าไปเพิ่มเงินเดือนเข้าไปจากที่เคย เกณฑ์400แล้วมีคนมาสมัคร200เนี่ยเราก็อาจจะต้อง อาจจะคัดออกด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ค่ะ
อาจจะต้องมีคนมาสมัครเกิน500แต่เรารับได้400อย่างเงี้ยครับก็จะเป็นลักษณะสมัครใจอย่างเงี้ยครับก็เราก็คิดในเรื่องนโยบายตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับไม่ใช่ไม่เคยมีนโยบายนะครับเรามีนโยบายตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ารวมไทยสร้างชาติก็เห็นด้วยกับ
ชัดเจนครับ ครับ
การเดินสายพูดคุยเรื่องนี้นโยบายนี้ของคุณสุทินคลังแสงใช่ไหมคะอันนี้เห็นด้วยเลยตอบรับ
แน่นอนครับเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับแล้วเราก็เห็นด้วยกับนโยบายนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นในส่วนของที่เราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนโยบายอะไรที่เป็นนโยบายเดียวกับพรรคแล้วก็พรรคคิดว่าเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยเราก็พร้อมสนับสนุนพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนะครับไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
นโยบายของพรรค พลังประชารัฐเองนโยบายของพรรคชาติไทยเองนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเองถ้าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติก็พร้อมสนับสนุนนะครับ
ครับ
ได้เคยขอคำปรึกษาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไหมคะเพราะว่าท่านก็เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติเกี่ยวกับเรื่องของการ ปฏิรูปกองทัพลดการเกณฑ์ทหารนะคะ
ต้องเรียนกับทางคุณแอลคุณอ๋องนะครับและท่านผู้ฟังว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านเคยเป็นนะครับประธานยุทธศาสตร์และนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านลาออกไปแล้วนะครับท่านก็ไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วแล้วท่านก็ไม่ได้เป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
ตอนที่ท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเนี่ยท่านก็ได้มีส่วนร่วมในการร่างนโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อเนื่องนะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือว่าบัตรลุงตู่เนี่ยนะครับท่านก็จะทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรื่องของ
ฮะ
นโยบายนะครับในเรื่องของ การลดการเกณฑ์ทหารยกเลิกการเกณฑ์ทหารการปฏิรูปกองทัพนะครับเราไม่ใช้คำว่าปฏิรูปนะครับแต่ว่าเราใช้ในเรื่องของการเพิ่มนะครับประสิทธิภาพของกองทัพนะครับอย่างเช่นเรื่องของการลดขนาดกองทัพเพื่อให้มีสมรรถนะดีขึ้นนะครับ
ครับ ฮะ
อืม
ในเรื่องของบุคลากรนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มสมรรถนะให้กองทัพเนี่ยนะครับลดขนาดลงนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระงบประมาณอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยในเรื่องของการยกเลิกทหารเกณฑ์การเพิ่มสวัสดิการให้กับทหารเกณฑ์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เป็นนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านพลเอก
ครับ
อืม
ประยุทธ์ท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคอยู่แล้วครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ ครับ
จากเรื่องกองทัพครับคุณอัครเดชครับขอดูเรื่องกระทรวงที่ทางรวมไทยสร้างชาติดูแลนิดหนึ่งหลายคนบอกตอนนี้มีปัญหาเยอะเลยค่าครองชีพฮะพวกค่าพลังงานค่าไฟค่าน้ำมันตรงนี้บอกมีข้อเสนอมามันจะลดได้แล้วจะลดได้เร็วขนาดไหนแล้วลดจากอะไรบ้างอะครับ
ครับ ครับ ในส่วนของเรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นความรับผิดชอบโดยตรง ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางท่านหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีพลังงานด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นนโยบายนะครับของรัฐบาลด้วยนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
ของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยในการที่จะต้องการลด ราคาเชื้อเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าค่าแก๊สค่าน้ำมันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
ทางท่านหัวหน้าพีรพันธ์นะท่านรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยท่านก็มีแนวทางแล้วก็มีความตั้งใจนะครับแน่วแน่ที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนฉะนั้นผมคิดว่าเมื่อมีการถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรีแล้วเนี่ย
ค่ะ
นโยบายแล้วก็วิธีการในการที่จะลดค่าน้ำค่าไฟลดค่าน้ำมันเนี่ยจะเกิดเป็นรูปธรรมเร็วๆนี้ครับผมคิดว่าไม่ช้าแล้วครับผมคิดว่าภายในไม่กี่สัปดาห์เนี่ยน่าจะเกิดผลเป็นรูปธรรมแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็สร้างความพอใจให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนครับ
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะ
คำว่าลดเนี่ยครับคุณอัครเดชครับลดจากอะไรฮะเช่น
ครับ
อย่างในโครงสร้าง
อืม
ของน้ำมันเนี่ยสมมติเนี่ยนะหรือพลังงานจะมีพวกภาษีมีค่าการตลาดมีฝั่งของเอกชนมันจะไปลดจากตรงไหนและคำว่าลดเนี่ยลดเยอะไหมฮะ
ครับ
และจะลดชั่วคราวหรือลดถาวรเลย
ครับที่ ครับที่ได้มีโอกาสคุยกับท่าน หัวหน้าพรรคกันนะครับท่านพีรพันธ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยคือในส่วนของต้นทุนน้ำมันดิบเนี่ยมันเป็นราคาที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก
ครับ ครับ
นะครับที่น้ำมันดิบมันสูงขึ้นมาช่วงตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เกิดจากการที่ เราโชคไม่ดีนะครับที่ช่วงนั้นเนี่ยมีสงครามในยูเครนนะครับระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกเนี่ยมันก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยสูงขึ้นทั่วโลกไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยนะครับก็เป็นปัญหาทั่วโลกจีนนี่ตอนนี้ก็มีผลกระทบอย่างนี้เรื่องของราคาพลังงานมากตอนนี้ก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวมถ้าเราได้ติดตามนะครับประเทศไทยก็เหมือนกันครับก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับในเรื่องของราคาต้นทุนน้ำมันดิบแต่ว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านพีรพันธ์เนี่ยที่ท่านจะ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ฮะ
มาดูเนี่ยก็คือรายละเอียดในเรื่องของราคาขายเนี่ยปัจจุบันอะไรที่มันเป็นโครงสร้างราคาที่มันแฝงเข้าไปเป็นต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าขนส่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีต่างๆภาษีสัมปทานมิตรภาษีท้องถิ่นนะครับภาษีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีการจัดเก็บนะครับที่
ครับ
แฝงเข้าไปในส่วนหรือแวตก็ดีนะครับในส่วนของโครงสร้างราคาน้ำมันแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆค่าการกลั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะครับท่านก็จะ
ครับ
มาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วตรงไหนที่คิดว่าสามารถที่จะลดสามารถที่จะตัดออกไปได้นะครับท่านก็จะดำเนินการนะครับเพื่อให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันลดลงมานะครับซึ่งโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยมันมีหลายส่วนประกอบกันเข้าไปครับ
ครับ แปล ครับซึ่งแปลว่ายังไม่ได้ดูในรายละเอียดใช่ไหมครับว่าแต่ละด้านเช่นพวกภาษีในส่วนไหนการตลาดในส่วนไหนจะลดลงไปเท่าไหร่หรือกี่บาทและจะทำชั่วคราวหรือถาวรตรงนี้ยังไม่ได้มีในรายละเอียดใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้มีรายละเอียดครับผมคิดว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านพีรพันธ์เนี่ยท่านหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยท่านคงมีรายละเอียดอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าท่านกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็คิดว่าจะสามารถประกาศได้เร็วๆนี้ครับที่ได้พูดคุยกับท่านนะครับเพราะว่าท่านก็
ครับครับ
เตรียมการมาตั้งแต่ท่านคิดว่าท่านจะได้ดูกระทรวงพลังงานเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับท่านก็เร่งศึกษาแล้วก็เร่งทำงานเลยครับก็คิดว่า
ครับ
ค่ะ
นโยบายจะสามารถประกาศได้เร็วๆนี้ครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์นะคะสสราชบุรีและโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ตอบชัดเจนในทุกประเด็นนะแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยก็คงต้องไปถามคุณพีรพันธ์นั่นแหละ
คือ <coughs> เรื่องนี้นี่ต้องบอกว่าการลดคือพิษนะฮะทั้งค่าไฟ และค่าไฟด้วยค่าน้ำมันด้วยหลายท่านก็บอกเดือดร้อนเพียงแต่ว่าถ้าจะลดอาจจะไปแตะตรงไหนเพราะอย่าลืมว่าสรรพสามิตกับน้ำมันเนี่ย ทุกรัฐบาลนะทุกชุด
ค่ะ
แตะเมื่อไหร่คือร้อนเมื่อนั้นนะฮะและนี่ก็เป็นรายได้หลักทางหนึ่งด้วย
ใช่
หรือถ้าเกิดจะลดมันจะลดเป็นการชั่วคราวเพราะว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกสูงหรือมันจะสามารถทำได้ถาวรเลยพวกโครงสร้างของพลังงานที่หลายคนก็บ่นว่ามันควรจะปรับควรจะปรับแต่มันยังไม่เคยได้ปรับนะฮะ
ค่ะ มันควรจะปรับกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันแพงก็เรื่องนึงค่าไฟแพงอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำไมเอ๊ะก่อนหน้านี้ไม่ทำล่ะ
เนี่ยนะฮะ
<laughs> ทั้งที่เอารัฐมนตรีคนเก่าก็อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวรอดูฮะอาจจะต้องรอแถลงนโยบายทีหนึ่งนะฮะ